เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ที่ผ่านการรองรับจากต่างประเทศมาถึงเมืองไทยแล้ว เป็นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ที่สามารถนำไปใช้งานได้ทั้งแบบส่วนตัว และเปิดร้านประกอบธุรกิจร้านป้ายร้านประดับยนต์แต่งรถ หรือสร้างสรรค์เพื่อกำไรในส่วนงานต่างๆ เป็นเครื่องที่เหมาะสมกับร้านที่เปิดขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็ก แต่ความสามารถนั้นไม่เล็กตามเลย เราจึงกล้านำเข้ามา และแนะนำให้ท่านได้ทดลองใช้งาน แล้วท่านจะรู้สึกถึงความคุ้มค่า และเพิ่มประสบการณ์โดยตรง โดยไม่ต้องไปหาซื้อต่างจากต่างประเทศ ให้เปลืองค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายอื่นๆ เมืองไทยของเรามีจำหน่ายแล้ว สอบถามได้โดยตรงที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ด่วน รูปลักษณ์ทั้งภายนอกและภายใน เครื่องตัดสติกเกอร์มีความสวยงามเพราะถูกออกแบบมาอย่างละเมียดละไมและปราณีต จึงทำให้ทุกส่วนของเครื่องลงตัวดูดี และเรียบง่ายมองแล้วเข้ากับยุคสมัยนี้ และทันสมัยเป็นที่สุด ภายนอกถูกออกแบบมาให้หยิบจับดูแลรักษาง่าย ทำความสะอาดง่าย ด้วยพลาสติกและเหล็กเกรด เอ ที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดี ภายในก็ถูกออกแบบมาให้ปกกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปได้ง่าย และช่วยปกปกป้องสิ่งสกปรก เช่นฝุ่นเข้าไปเกาะหรือจับได้ยากยิ่งขึ้น โดยไม่เข้าไปรบกวนระบบต่างๆที่ต้องเคลือบอยู่ตลอดเวลา เฉพาะในเวลาสั่งทำงาน เวลาตัดจึงราบรื่นไม่มีสะดุดหรือติดขัด อันเป็นสาเหตุที่อาจทำให้เครื่องหรือว่างานที่ตัดอยู่เสียหายได้ ระบบการเชื่อมต่อของเครื่องตัดสติกเกอร์นั้นรองรับกับคอมพิวเตอร์ พี ซี และโน้ตบุ๊กทั่วไป ทั้งยังรองรับกับเครื่อง Mac ด้วย สำหรับผู้ที่ไม่มีความชำนาญในเรื่องการเชื่อมต่อ ก็สามารถดูได้จากคู่มือและวิดีโอการเรียนการสอนของเราที่ส่งไปให้ท่านแล้ว สำหรับคนที่ไม่เป็นเครื่องจะใช้งานง่าย เปรียบเสมือนปรินเตอร์ตัวหนึ่ง ก็คือสามารถสั่งตรงจากโปรแกรม ColorDraw และ Illust ได้เลย ก็คือสั่งปุ๊บเครื่องมันก็จะตัดปั๊บ เปรียบเสมือนเครื่องปริ้นตัวหนึ่ง ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากซับซ้อนให้ปวดหัว เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราถ้าท่านซื้อไปแล้ว อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเช่นปลั๊กไฟ สายไฟที่ใช้ในการเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือแม้แต่คู่มือ วิธีการใช้โปรแกรมที่ต้องลงให้คอมพิวเตอร์ เช่นโปรแกรม ColorDraw Illust เราจะลงให้ท่านด้วยตัวเอง ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัด เราจะรีโมทลงผ่านโปรแกรม TeamViewer ลงให้ท่านตั้งค่าให้ท่านทุกอย่างเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งาน ถ้าท่านไม่พอใจในสิ่งเหล่านี้ ท่านแจ้งให้พนักงานเราทราบได้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง เรายินดีที่จะให้ท่านได้ทดสอบเครื่อง และแนะนำการทำงานทีละขั้นตอนอย่างถูกวิธี เพื่อที่ท่านจะได้หมดกังวลว่าซื้อไปแล้วจะเกิดปัญหาต่างๆ โดยท่านสามารถสอบถามเราได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ของเราที่จำหน่ายให้แก่ท่าน เครื่องตัดรุ่นนี้ไม่เพียงแค่แค่ตัดสติ๊กเกอร์เท่านั้น มันยังสามารถตัดวัสดุหรือสื่ออื่นๆได้ เช่น กระดาษแข็งไวนิล หรือแผ่นพลาสติก ใช้งานหน้ากว้างได้ถึง เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร และเมตรสามสิบ เรียกว่ารองรับการทำงานได้เต็มที่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่า นี่คือเครื่องที่เรากล้านำเสนอท่าน เพื่อให้ท่านได้พบกับสินค้าที่ดี เรามั่นใจว่ามันจะทำให้ท่านได้พบกับประสบการณ์ที่ดีต่อไป ตัวอย่างงานสติ๊กเกอร์ การผลิตงานโดยใช้เครื่องตัดสติ๊กเกอร์นั้น ถือว่าเป็นงานบริการรับจ้างอย่างหนึ่ง ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นั้นจะต้องการให้ตัดสติ๊กเกอร์ที่พิมพ์ออกมานั้น แกะหรือว่าลอกได้เพื่อนำไปติดแปะวัสดุต่างๆ หรือวัสดุต่างๆ ส่วนมากแล้วสติ๊กเกอร์ที่ตัดออกมา ก็จะมีขนาดเล็กพอสมควร เช่นฉลากโลโก้ ป้ายโฆษณาขนาดเล็กเป็นต้น ซึ่งธุรกิจในสายนี้ก็มีความต้องการทางตลาดมากอยู่เหมือนกัน งานที่จะสั่งจึงมีจำนวนมากพอคุ้มค่ากับการรับงานในแต่ละครั้ง และยิ่งถ้ามีจำนวนลูกค้าที่สั่ง